คลิปนี้มาชวนปลูกผักสลัดกรีนโอ๊คในกระถางกันค่ะ ต้นโตเร็ว ปลูกง่ายมากค่ะ ละเอียดทุกขั้นตอนเลยค่ะ เรามาดูวิธีการปลูกกันนะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกกันนะคะ เรามาเพาะเมล็ดกันก่อนนะคะ วัสดุเพาะเราใช้พีทมอสผสมกับน้ำพอเปียกหมาดๆ ถ้าไม่มีพีทมอสก็ใช้มูลไส้เดือนแทนก็ได้นะคะ นำพีทมอสใส่ลงในถาดเพาะให้เต็มทุกหลุมเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้มือเนี่ยเกลี่ยให้เรียบนะคะ ต่อไปก็ใช้ไม้เจาะทำหลุมไว้ แล้วก็หยอดเมล็ดลงไปหลุมละ สองถึงสาม เมล็ดค่ะ ใช้ไม้เกลี่ยพีทมอสกลบเมล็ดบางๆค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ฟอกกี้พ่นฝอยให้ชุ่มค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำถาดเพาะไปวางไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ การดูแลช่วงนี้เราจะพ่นฝอยวันละ สองถึงสาม ครั้งค่ะ เมื่อต้นกล้าอายุได้ห้าวัน เราก็นำถาดเพาะมาวางไว้กลางแจ้งได้เลยค่ะ ช่วงแรกให้วางไว้ตรงแดดอ่อนๆก่อนนะคะ การดูแลต้นกล้า เราจะพ่นฝอยทุกวันเช้าเย็นค่ะ แล้วก็พ่นฮอร์โมนนมสด สามวันครั้งค่ะ ตอนนี้ต้นกล้าอายุ สิบห้า วันแล้วค่ะ เรามาย้ายต้นกล้าผักสลัดกรีนโอ๊คลงปลูกในกระถางกันนะคะ การย้ายต้นกล้าควรทำในตอนเย็นค่ะ เพราะจะทำให้ต้นกล้าเนี่ยตั้งตัวได้เร็วขึ้นค่ะ สำหรับดินปลูกเราจะใช้ดินใบก้ามปูหมัก ผสมแกลบหมัก และปุ๋ยคอกอัตราส่วน สามต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ค่ะ ผสมดินเสร็จแล้ว ก็นำกาบมะพร้าวสับมารองก้นกระถางก่อนนะคะ ต่อไปก็ตักดินผสม ใส่ลงไปจนเต็มขอบกระถางเลยค่ะ เตรียมแซะต้นกล้าออกจากถาดเพาะ มาวางไว้ในจานรองไว้ด้วยนะคะ ใช้มือเจาะทำหลุม แล้วค่อยๆวางต้นกล้าลงไปตรงกลางกระถางค่ะ ใช้มือกดรอบโคนต้นเบาๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ต้นโค่นล้มเวลาเรารดน้ำค่ะ ปลูกจนครบทุกกระถางแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้น้ำส้มควันไม้ผสมกับน้ำ รดให้ชุ่มทุกกระถางเลยนะคะ น้ำส้มควันไม้นี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยป้องกันรากไม่ให้เน่า แล้วก็ทำให้ต้นกล้าเนี่ยตั้งตัวได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้กาบมะพร้าวสับกลบหน้าดิน เพื่อช่วยเก็บความชื้น แล้วเราก็รดน้ำตามอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าไม่มีกาบมะพร้าวสับจะใช้ฟางหรือหญ้าแห้งคลุมหน้าดินก็ได้นะคะ เราจะใช้สแลนคลุมไว้สามวัน เพื่อป้องกันแสงแดดค่ะ ช่วงนี้การดูแลรักษาเราจะเปิดสแลนรดน้ำเช้าเย็นทุกวันนะคะ ผักอายุ สิบแปด วัน เราก็เปิดสแลนออก แล้วก็นำกระถางไปวางไว้กลางแจ้งค่ะ ช่วงแรกให้โดนแดดอ่อนๆก่อนนะคะ พ่นฮอร์โมนนมสด สามวันครั้ง ควรจะพ่นก่อน เก้าโมงเช้านะคะ การดูแลผักช่วงนี้ เราจะรดน้ำเช้าเย็นทุกวันค่ะ เราจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือ อี เอ็ม ก็ได้นะคะ ผสมน้ำรด ห้าวันครั้งค่ะ ตอนนี้ผักสลัดกรีนโอ๊คของเรามีอายุ สามสิบ วันแล้วค่ะ สังเกตดูจะเห็นว่าดินเริ่มยุบตัวลงรากลอย เราจะใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนกลบหน้าดิน เพื่อเพิ่มธาตุไนโตรเจนให้กับผักสลัดค่ะ หลังจากนั้นก็รดน้ำตามด้วยนะคะ ผักสลัดอายุ สามสิบห้า วันค่ะ สังเกตดูจะเห็นว่าต้นโตแตกใบใหญ่ขึ้นมากแล้วค่ะ วันนี้เราจะใช้ฮอร์โมนนมสดผสมกับน้ำพ่นนะคะ ผักสลัดกรีนโอ๊ครุ่นนี้เราใช้ อี เอ็ม ผสมน้ำรดในตอนเย็น สังเกตดูจะเห็นว่าผักเจริญเติบโตสวยงามมาก ไม่มีแมลงมารบกวนเลยค่ะ ผักตระกูลสลัดทุกชนิดควรปลูกให้โดนแสงแดดวันละ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ถ้าได้แดดน้อยเกินไปต้นจะยืดสูงและแตกใบน้อยด้วยค่ะ ตอนนี้ผักสลัดกรีนโอ๊คมีอายุ สี่สิบสอง วันแล้วค่ะ ต้นแตกกอใหญ่ใบอวบสวยมากค่ะ เต็มกระถางค่ะ วันนี้เรามาตัดผักไปทำสลัดทานกันนะคะ การตัดเราจะตัดตรงโคนต้นทั้งกอเลยค่ะ เราจะตัดไปทำอาหารเฉพาะหนึ่งมื้อเท่านั้นค่ะ ส่วนผักที่เหลือเราก็ดูแลต่อไปได้ค่ะ ผักสลัดกรีนโอ๊คจะนิยมทานแบบสดๆนะคะ เราสามารถนำไปทำเป็นเมนูสลัด แซนด์วิช และใช้ตกแต่งจานให้อาหารน่ารับประทานด้วยค่ะ ผักสลัดนอกจากจะเป็นอาหารแล้วยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ช่วยสร้างเม็ดเลือด ช่วยบำรุงสายตา และช่วยป้องกันอาการท้องผูกด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วิธีปลูกผักสลัดกรีนโอ๊คในกระถาง ให้ต้นโตเร็ว ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คลิปต่อไปอยากให้ปู่ย่าปลูกอะไร ช่วยกันคอมเมนต์มานะคะ ปลูกผักกินเองสุขภาพดีกันทั้งครอบครัวค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยค่ะ